ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เปิดคลิปมานะครับผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอของเรานะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาพูดถึงเกี่ยวกับดาบทั้งหมดเลยนะครับผมนะตั้งแต่โลกแรกยันโลกสุดท้ายเลยนะครับผมนะว่ามีดาบเล่มไหนบ้างที่สามารถหาได้จากการ drop จากบอสนั่นเองนะครับผมนะคุณผู้ชมหลายคนนะครับผมนะฮะอาจจะรู้แล้วนะครับผมนะฮะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมนะฮะเหมาะกับสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมผู้ชมฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนั่นเองนะครับผมนะฮะความรอช้าเนี่ยนะครับผมนะมันไม่รีรอของใครอยู่แล้วขออนุญาตสุ่มเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลซาปิงนะครับผมนะโอ้โห ผลเกลือมากๆเลยคุณผู้ชมฮะให้ฟรียังเคืองเลยนะครับผมนะฮะขออนุญาตวางไว้ตรงนี้หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมีดาบเล่มไหนกันบ้างนะครับผมนะฮะที่สามารถ drop ได้จากบอสอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะถ้าใครมีครบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับมาเริ่มกันที่ดาบเล่มแรกของเรานะครับผมเป็นเรื่องของดาบ Shark Sword นั่นเองนะครับผมนะฮะโอกาส drop เนี่ยอยู่ที่ 5% นะครับผมนะฮะหาได้เฉพาะโลกแรกเท่านั้นเลยนะครับผมนะฮะกับบอสอารองของเรานะครับผมนะบอสตัวนี้เป็นบอส raid นะครับผมนะจะเกิดเป็นเวลานั่นเองนะครับคุณผู้ชมต่อมาเป็นเรื่องของดาบวาเดนซอสนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้นะครับผมมีโอกาส drop เพียงแค่ 10% เท่านั้นนะครับผมนะฮะจากบอสไอตัวนี้เลยคุณผู้ชมฮะ ซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมนะเป็นบอสธรรมดานั่นเองนะครับผมนะฮะมีโอกาส drop ตั้ง 10% แน่นะครับผมค่อนข้างที่จะหาง่ายเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมฮะ อันดับต่อมาของเรานะครับผมเป็นเรื่องของดาบไทเดนของเรานั่นเองนะครับผมนะมีโอกาส drop 15% เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหซึ่งบอกเลยว่าดาบเล่มนี้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะมากๆเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรแรงอะครับน้องๆหา drop ได้จากบอสตัวนี้เลยละกันนะครับผมนะฮะมันคือบอสอะไรวะก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะ แล้วต่อมาของเรานะครับเป็นเรื่องของดาบเซเบอร์ของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้หาได้จากบอสแชงคูเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอกาสการ drop เนี่ย 100% เลยนะครับคุณผู้ชมฮะปิ้วโอ้โหค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับผมอุ้ยเฮ้ยปิ้วนะครับผมนะฮะถ้าใครเคยได้แล้วเนี่ยมันก็จะได้แล้วนะครับผมนะฮะก็คือถ้าใครยังไม่เคยได้เนี่ยมัน drop 100% อยู่แล้วแน่นอนนะครับผมนะนี่ฟันธงเลยคุณผู้ชมฮะอันดับต่อมาของเราเป็นเรื่องของโพวีหนึ่งกันบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งโพวีหนึ่งนี้มีโอกาสการ drop นะครับผมนะเพียงแค่ 6% เท่านั้นนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งโพวีหนึ่งนี้นะครับผมนะฮะหา drop ได้จากบอสก็อดเอเดลตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะบนสวงสวรรค์นั่นเองนะครับผมขอฟาดฟันไปหน่อยละกันนะครับผมนะฮะปิ้วอุ้ยไม่โดนนะคุณผู้ชมนี่ไงนะครับผมนะฮะสามารถหา drop ได้จากบอสตัวนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมดูเหมือนว่าโลกแรกของเรานะครับผมนะจะมีเพียงแค่เท่านี้นะครับผมนะสำหรับไอเทมดาบของเรานะครับผมนะที่มีการ drop จากบอสได้นั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อโลกที่ 2 กันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมฮะไปกันเลยครับมาต่อกันที่ดาบโลกที่ 2 กันบ้างนะครับผมนะฮะดาบเล่มนี้มีชื่อว่าดาบ Long Sword นะครับผมนะหรือว่าดาบยาวก็ได้นะครับผมนะมีโอกาส drop เพียงแค่ 10% เท่านั้นจากบอสตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะแต่ก็ drop ง่ายอยู่เหมือนกันสรุปมันยากหรือง่ายวะคุณผู้ชม มาต่อกันที่ดาบกาวิตี้เคนนะครับผมนะฮะเป็นดาบของฟูจิโทระนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้มีโอกาส drop เพียงแค่ 10% เท่านั้นนะครับผมนะ drop จากบอสตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะเอาไปไหนแล้วโอ้โหกว่าจะลอยกว่าจะตกลงมาได้ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ดาบรอกันบ้างนะครับผมนะฮะหรือว่าดาบโคโค่ของเรานะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้บอกก่อนเลยนะครับผมนะมีโอกาสในการ drop เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะครับผมนะฮะมีโอกาส drop เพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะฮะหาตีได้หา drop ได้จากบอสหล่อเท่านั้นนะครับผมนะเป็นบอสที่ใช้ในการเสกขึ้นมานะครับคุณผู้ชมฮะดาบเล่มต่อมาของเรานะครับเป็นเรื่องของดาบเรงโงคุของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้มีโอกาสในการได้หรือโอกาสการ drop เนี่ยประมาณ 5% เลยนะครับผมนะฮะเงื่อนไขของมันก็คือการที่เรานั้นต้องตีบอสตัวนี้นะครับผมนะฮะไอตัวนี้เลยนี่เลยนะครับผมนะฮะคือตีบอสตัวนี้ไปจนกว่าเราจะ drop ซึ่งสิ่งที่มัน drop นะครับผมนะมันจะเป็นกุญแจนะครับผมนะฮะให้เรากุญแจนั้นมาเปิดประตูตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วเราก็จะได้ดาบเล่มนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะฮะก็ถือว่ามีโอกาสในการ drop เนี่ยประมาณ 5% เลยนะครับผมนะสำหรับกุญแจในการเปิดนะคุณผู้ชมฮะ อันดับต่อมาของเราเป็นเรื่องของดาบจิเต้นะครับผมนะฮะเป็นดาบพลังกระบองควันนะครับผมนะฮะเป็นดาบคู่กายของผู้พันสโมเกอร์เลยนะครับผมนะฮะโอกาสการ drop เนี่ย 15% ด้วยกันนะครับหา drop ได้นะครับผมนะฮะจากบอสตัวนี้เลยนะครับผมนะมันจะอยู่ในปราสาทลาวานั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลยคุณผู้ชมฮะดาบเล่มสุดท้ายของโลกที่2ของเรานะครับผมเป็นเรื่องของดราก้อนไทเดนนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นอีกหนึ่งดาบที่ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลยนะครับผมนะฮะในเรื่องของการทำ damage นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มหรือว่าจะเป็นการ PvP ก็ตามนะครับผมนะฮะโอกาสการ drop แล้วก็นะครับผมนะเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหา drop ได้นะครับผมนะจากบอสเกาะสุดท้ายหรือว่าเกาะสเกลเลยนะครับผมนะฮะทุกโลก2เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับดาบที่มันสามารถหา drop ได้จากบอสนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อโลกที่ 3 กันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับมาต่อกันที่โลกที่ 3 กันบ้างนะครับผมนะฮะกับดาบเล่มแรกคือ Twin Hook ของเรานะครับผมนะฮะมีโอกาสการ drop เพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมฮะหาได้จากบอสแจ็คนะครับผมนะฮะหรือว่าบอสช้างตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะมันจะเกิดอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมมาต่อกันที่เคียวกันบ้างนะครับผมนะฮะซึ่งเคียวนี้มีโอกาสการ drop เพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะ drop ยากเลยทีเดียวคุณผู้ชมฮะหาได้จากบอสเคียวเท่านั้นนะครับผมนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าบอสเคียวคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะคือเขาก็เรียกว่าบอสเคียวบอสเคียวกันนะครับคุณผู้ชมก็คือพูดง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะมันอยู่ในเกาะแห่งนี้นะครับผมนะฮะเป็นเกาะปราสาททิลเลอร์ปาร์คนั่นเองคุณผู้ชมฮะสามารถมาเสกตีกันได้นะคุณผู้ชมฮะ มาต่อกันที่ทางด้านของโยรุจิวกันบ้างนะครับผมนะหรือว่าดาเดกเกอร์นะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของมีดสั้นมีดพกนั่นเองนะครับโอกาสการ drop นะครับผมนะเพียงแค่ 2-5% เท่านั้นนะครับผมนะถามว่าต่ำมากไหมค่อนข้างที่จะต่ำมากๆเลยนะครับเริ่มต้นเพียงแค่ 2% เท่านั้นนะครับผมนะโอกาสการ drop ของเขานะครับผมนะค่อนข้างที่จะ drop ยากหายากด้วยเช่นกันนะครับผมนะหาได้จากการตีบอสแอดมินเท่านั้นด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะโอ้โหตียากไปอีกอะคุณผู้ชมมาต่อกันที่ทางด้านของดาบคาเวนดิสกันบ้างนะครับผมนะฮะหรือว่าคาเวนเดอร์ก็ได้นะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้มีโอกาส drop เพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญนะครับผมนะฮะหา drop ได้จากบอส Beautiful เลยนะครับผมนะฮะก็คือบอสที่มันอยู่ในใต้ต้นไม้หรือว่าใต้ดินตรงนี้เลยนะครับผมนะถ้าใครเคยเข้ามาก็จะรู้ดีนะครับคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะ drop ยากอยู่เหมือนกันนะครับต่อมาเป็นทางด้านของดาบทูชิตากันบ้างนะครับผมนะฮะโอกาสการ drop ของเขาเนี่ยนะครับผมนะฮะ 100% เลยนะครับผมนะเมื่อเราตีเจ้าบอสเลียวมะเนี่ยนะครับผมนะฮะสำเร็จปุ๊บก็คือสามารถที่จะได้รับนะครับผมนะทางด้านของทูชิตะมาเลยทันทีนะครับผมนะโอกาสการ drop เนี่ยก็คือ 100% นั่นเองนะครับผมนะฮะเพียงแต่ว่านะครับผมนะเราต้องทำเงื่อนไขให้ตรงตาม step ที่เกมมันต้องการด้วยนะครับผมนะเราถึงจะได้อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่โอกาสการ drop ที่เราได้เนี่ยคือ 100% แน่นอนอันนี้พี่ฟันธงเลยนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับทูชิตะของเราครับมาต่อกันที่ดาบเล่มต่อมาของเรานะครับผมเป็นเรื่องของดาบยามานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบเล่มนี้ก็โอกาสในการ drop เนี่ยนะครับผมนะฮะคือ 100% อีกเช่นกันนะครับผมนะเพียงแค่เรานั้นตีบอส Elite Hunter นะครับผมนะให้ครบ 30 ตัวเท่านี้นะครับผมนะฮะเราก็ได้ดาบทางด้านของยามามาครอบครองแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเอ้าเฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้เอ้าเฮ้ยอ๋อเปิดได้แล้วนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้ละกันนะครับเอาเฮ้ยมอนช่วยด้วยมอนจะตีพี่ครับน้องๆมาต่อกันที่ทางด้านของสไปกี้ไทเดกันบ้างนะครับผมนะหรือว่าหอกคาตาคุรินั่นเองนะครับผมนะโอกาสการ drop เนี่ยเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะค่อนข้างที่จะต่ำมากๆคุณผู้ชมฮะหา drop ได้นะครับผมนะจากบอสคาตาคุริเท่านั้นด้วยนะครับผมนะฮะวิธีการได้นะครับผมนะก็แสนสุดที่จะง่ายเลยนะครับผมนะเพียงแค่เราตีบอสคาตาคุริเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับผมนะฮะโดยการเสกขึ้นมานะครับผมนะฮะถ้าเราเสกเสร็จปุ๊บตีปุ๊บเนี่ยเราก็มีโอกาสได้นะครับผมนะเป็นร่างของหอกสไปกี้ไทเดนอันนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับผมนะฮะและดาบเล่มสุดท้ายของเรานะครับผมนะฮะนั่นก็คือ Buddy Sword นะครับผมหรือว่าดาบบิ๊กมัมของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งดาบอันนี้นะครับผมนะมีโอกาสในการได้เนี่ยเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะฮะเป็นโอกาส drop ที่ค่อนข้างที่จะต่ำที่สุดแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งบอกกันเลยนะครับผมนะฮะดาบเล่มนี้หาได้จากบอสบิ๊กมัมเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าตีโคตรยากนะครับผมนะโอกาสได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากตามไปด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะสุดท้ายนี้นะครับผมนะก่อนจากกันไปนะครับผมนะแถมดาบเล่มนี้ให้หน่อยละกันนะครับผมนะเป็นทางด้านของดาบคู่โอเด้งนั่นเองนะครับผมนะฮะดาบเล่มนี้ไม่ได้เพียงแค่ซื้อมาอย่างเดียวนะครับผมนะฮะเราจะต้องทำการทำภารกิจนะครับผมนะฮะให้มันได้มานั่นเองนะครับผมนะโอกาสการได้เนี่ยคือ 100% เลยถ้าเราทำสำเร็จอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมฮะถามว่าทำยังไงเนี่ยนะครับผมนะสามารถค้นหาดูในช่องพี่ได้เลยนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วนะครับผมนะฮะถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับจ๊าบ
So you're still thinking.